นี่ดู line up ไอ้ดู line up ไอ้
ไหน
Scanning ahead.
ทำอะไรอ่ะ
แล้วแกตรงไหนวะน่ะ
<laughs> ไปไหนอ่ะ
โอ้ย
One enemy remaining.
อุ้ยเฮียโผล่มาเจอพอดี
อีเหี้ย
โผล่มาเจอพอดี
ให้ดู line up กูเมื่อกี้พลาดเดี๋ยวรอบนี้ไม่พลาดละ
ใช่เมื่อกี้ไปไหนแล้ววะ
ไม่รู้เหมือนกัน
มันไปตกที่ไหนอ่ะ
เมื่อกี้โคตรฮาเลยไอ้พุทธมันยืนอยู่ข้างๆตั้งนานแล้วแต่มันยิงไม่โดน
นี่ไง ดูการสแกนของกูดิ
Reloading.
สแกนไม่โดนใครเลยเหรอ
ไหนอะ
น้อยใจนะเนี่ย
ไหนอะไหนสแกนมึงอะ เฮ้ยหลังหลังระวังมันโดนจี้ระวังโดนจี้
One enemy remaining.
อ้าว
มาชิบหายแล้ว โอ้ยเหี้ยเอ้ากูโดน
เอ้ยเอ้ย
Last player standing.
มึงไม่ก่อยกลับคืนนะ
ก็ไม่ได้ไงอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยว
เอ้า
กระโดด